ปุ๋ยอินทรีย์ตราขวัญดิน ดินจะดีทั่วไทยปลอดภัยจากสารพิษ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวันที่มีความหมายนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาขึ้น ห้า ค่ำเดือน สิบสอง ปีชวดนะครับ ทราบมาว่าหลายท่านนะครับ ติดตามทางเฟซอยู่ ก็สามารถที่จะแชร์กันได้นะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องราวที่ พยายาม หาทางออกนะครับ มองบ้านเมืองกัน มองการชุมนุมชูสามนิ้วจะสิ้นสุดที่ไหน จะเจรจากับใคร บทวิเคราะห์นี้นะครับ เราก็จะได้คุยกับ อดีตแกนนำพันธมิตร ท่านเป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยนะครับ อาจารย์พิภพธงไชยครับ สวัสดีครับอาจารย์พิภพครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีความหมายนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา นะครับ เป็นวันที่ สมเด็จย่าครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ ก็อยากจะนำบทกวี ของ คุณอภิชาติดำดีนะครับ ท่านเขียนว่า ยี่สิบเอ็ด ตุลาฟ้ากระจ่าง ไทยร่วมสร้างมหากุศล มงคลสมัย สมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวงขวัญดวงใจ ยังอยู่ในใจทุกดวงของปวงชนนะครับ คุณอภิชาติ ดำดีนะครับ ก็ วันที่ผู้คน ผ่านมาแล้วก็อยู่ในความทรงจำถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้วก็ว่าได้นะครับ อายุของพระองค์ท่าน มีเรื่องหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าผ่านวันเวลามาถึงวันนี้ อยากจะถามอาจารย์พิภพเลยนะครับ ว่า ผ่านวันเวลามาบ้านเมืองของเราผ่าน สิบสี่ ตุลามา ผ่านสงครามเย็นมา ผ่านความขัดแย้งในประเทศของการต่อสู้กองกำลังระหว่างรัฐบาลกับพรรคคอมมิวนิสต์มาล้มหายตายจากอนุสาวรีย์ก็สร้างกันเยอะแยะแล้วนะครับ ตามป่าตามชะอวดตาม ภูพานแล้วก็ช่องช้างก็ดี สังคมไทยมาผ่านถึงวันนี้ พัฒนาการมันก็ สี่สิบ กว่าปีนะครับ เกิดมาถึงขณะนี้อาจารย์พิภพเห็นการเคลื่อนไหวของคนหนุ่มสาวเนี่ย แตกต่างยังไงหรือไม่เหมือนเดิมยังไง
ก่อนอื่นผมขอพูดถึงสมเด็จย่าด้วยความเคารพ ว่าที่จริงแล้วท่านได้รับเกียรติในระดับโลก คือองค์กรยูเนสโกประกาศให้เป็นบุคคลดีเด่นของโลก ร่วมกับ ดร.ปรีดีพนมยงค์ในปีเดียวกัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นปีนั้นเนี่ยประเทศไทยได้รับเกียรติจากองค์การยูเนสโก ให้ มีบุคคลดีเด่น ของโลกเนี่ยถึงสองท่าน
ครับ
คือสมเด็จย่าและก็ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ ก็กล่าวเป็นเป็นเกียรติประวัติของ ประเทศไทยไว้นะครับ ว่าบุคคลสอง ท่านที่มีอายุครบร้อยปี ในปีเดียวกันเนี่ยได้รับเกียรติ อันนี้ ครับ
ตรวจ ดูประวัติดั้งเดิมของสมเด็จย่ากับอาจารย์ปรีดีก็เป็น ลูกชาวนาคนธรรมดา
ครับ
สมเด็จย่าก็เป็นลูกสาวจีนฮกเกี้ยนนะครับด้วย
ครับ
ความอุตสาหะนะครับก็ได้สร้างมากมายคุณูปการยิ่งใหญ่ให้กับประเทศชาติของเรา
ก็ถือว่าท่านพระองค์ท่านเป็นราชมารดาที่ ดีมากที่เลี้ยงบุตรสามคน
ครับ
นะฮะคือสมเด็จพระพี่นางในหลวงรัชกาลที่แปดในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
นะครับ ก็ส่วนอาจารย์ปรีดีก็เป็นลูกชาวนา นะครับแล้วก็มีลูกหลายคนกับท่านผู้หญิงพูนสุข
ครับ
แล้วเป็นผู้เปลี่ยนแปลงการปกครอง ก็ที่ ประชาชนคนรุ่นใหม่ เอา คำว่าคณะราษฎรมาใช้เนี่ย
ครับ
จะคงจะเลียนแบบด้วยแต่คำ
อืม
ผมว่าเจตนารมณ์ไม่ตรง
ไม่ตรง
เจตนารมณ์ของคณะราษฎรไม่ต้องการล้มสถาบันกษัตริย์อันนี้ต้องพูดย้ำไว้
ครับ
เพราะโอกาสที่จะล้มสถาบันกษัตริย์เนี่ย มีเพราะมีกระแสของโลก อยู่ก็คือฝรั่งเศส หรือว่า รัสเซีย
ในยุคนั้น
แต่อาจารย์ปรีดีไม่เห็นด้วยที่จะ ไปเปลี่ยนแปลงสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ให้ประเทศไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ครับอันนี้จะต้องนึกถึงตัวอาจารย์ปรีดีว่าท่านมีเจตนาเจตนารมณ์แน่วแน่
ครับ
สำหรับผมถือว่าอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น Royalist
อืม
เป็นผู้นิยมกษัตริย์
ครับ
แต่เป็นผู้นิยมกษัตริย์แบบก้าวหน้า
อืม
ต้องการให้พระมหากษัตริย์เป็น พระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ จึงสร้างระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขขึ้น
ครับ
ครับ
ผมผมได้อ่านงานของ หนังสือลูกสาวของอาจารย์ปรีดี นะครับหลังจากจบการศึกษาจากประเทศจีนแล้วก็ยังได้ถวายงาน งานด้านหนังสืองานด้านภาษาจีนนะครับให้กับสมเด็จพระเทพอยู่ตลอดนะครับจน
ก็ลูกสาวอาจารย์ปรีดีเนี่ยใกล้ชิดกับในพระราชวงศ์ ไปสอนภาษาจีนใกล้ชิดกับสมเด็จพระเทพอย่างที่คุณหมีว่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นความจริงนอกนั้นอาจารย์ปรีดี ยัง สร้างกระบวนการเสรีไทยที่คนลืมไปหมดแล้วนะ
ครับ
ถ้าไม่มีกระบวนการเสรีไทย ตอนที่จอมพลป.ประกาศสงครามโลกครั้งที่สอง อันนั้นเนี่ยประเทศไทยจะตกเป็นเมืองขึ้น
เราไม่มีเหตุผลอ้างกับอังกฤษได้เลย
ใช่
เพราะว่าเขาสวนสนามอยู่ที่ราชดำเนินเพื่อจะ ไม่เคยมีกองกำลังของต่างชาติสวนสนามบนเมืองหลวงของประเทศ
ใช่เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นฝีมือของเสรีไทยซึ่งมีสองคนที่ทำงาน
ครับ
คือดร.ปรีดีพนมยงค์กับหม่อมราชวงศ์
เสนี
เสนีปราโมชตอนนั้นเป็นทูตอยู่ที่
ครับ สหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกา แล้วก็อเมริกันเนี่ย หนุนหลังประเทศไทยมากในการที่จะให้ประเทศไทยไม่เป็น ผู้แพ้สงครามแต่อาจารย์ปรีดีเนี่ยใช้ความรู้ทางกฎหมาย
ครับ
ว่าการประกาศสงครามของจอมพลป.เนี่ยเป็นโมฆะเพราะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เซ็นไม่ครบ
อืม
คือคืออาจารย์ปรีดี
อืม
นี่ผมคิดว่าอาจารย์ปรีดีเก่งเรื่องนี้เป็นทริคทางกฎหมาย
อ๋อ
แล้วก็อ้างว่าคำประกาศสงครามของจอมพลป.ในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเป็นโมฆะ
ครับ
นี่อันที่หนึ่ง
อ่า
สองแล้วชิงประกาศว่าประเทศไทยไม่เป็นประเทศแพ้สงครามในวันที่สิบหกสิงหาคมสองสี่แปดแปด
ครับ
แล้วตอนนั้นอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยเตรียมแบ่งประเทศไทย อันนี้คนลืมไปหมดแล้วนะทั้งๆที่ประเทศไทยเนี่ย พันธมิตรบอกมอบให้จีนคณะชาติดูแล
ครับ
จีนคณะชาติเป็นส่วนหนึ่งของ
อ่า จอมพลจอมพลเชียงไคเจ๊ก
พันธมิตร ครับแต่อังกฤษฝรั่งเศสบอกขอขอดูแลเอง นะดูแลว่า จะเอาประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นนะพูดง่ายเพราะว่าเป็นประเทศแพ้สงครามแต่สหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ได้หนุนหลังอยู่อาจารย์ปรีดีก็เจรจากับลอร์ดหลุยส์เมาท์แบทแทน
ฝากเอาไว้ให้ผู้คนในสังคมด้วยนะครับกองกำลังของจอมพลเชียงไคเจ๊กของจีนคณะชาติจออยู่ที่ยูนานนะครับเมื่อรวมกำลังพลแล้วมากกว่าไทยถึงสิบเท่าตัว
ครับ
ถ้ากำลังพลในประเทศในประเทศไทยมีแสนเขามีล้านเขาพร้อมที่จะโถมกำลังเข้ามาเช่นกัน นะครับโชคดีมากโชคดี
ใช่ อ่าเพราะนั้นก็จะต้องขอบคุณกระบวนการเสรีไทย
ครับ
ครับผมก็นึกถึงประวัติศาสตร์ตัวนี้ผมก็เลยเอาชื่อคนที่อยู่ในกระบวนการเสรีไทยเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อเล่นเด็กที่บ้านทัตวันมูลที่เด็ก
อ่า
คนแรกก็คือเข้ม
เข้ม
เย็นยิ่ง
อ่า
ซึ่งผมได้มาจากการถูกทิ้งที่กระต๊อบแล้วไปอยู่ในโรงพยาบาลท่ามะกาเนี่ยยี่สิบกว่าวัน
อืม อืม
ก็ให้ชื่อเข้มเป็นรหัสของดร.ป่วยอึ้งภากร
ครับ
ในการ แปลงเขาเรียกว่าแปลงตัวเก็บตัวที่ทำเรื่องเสรีไทย
อ่ามาทำงานลับมาทำงานลับ
และ ก็ทำงานลับแล้วอีกคนหนึ่งผมผมเพิ่งได้มาหกวัน ผมจะให้ตั้งชื่อว่ารูทตั้งไปแล้ว รูทผมก็ทราบจากลูกศิษย์ของอาจารย์ปรีดีว่าชื่อนี้เป็นรหัสของอาจารย์ปรีดีมาจากคำว่า truth แปลว่าความจริง
อืม
แล้วตัดตัวทีออกก็เหลือเป็นรูทผมตั้งชื่อ เอ่อให้กับเด็ก เล็กบ้านตะวันเหตุที่ตั้งชื่อเพื่อให้
ครับ
คนได้กลับไปหาประวัติศาสตร์ ผ่านชื่อ
ครับ
แล้วเด็กคนนี้ต่อไปก็จะรู้ว่าเอ๊ะตัวเองชื่อรูท
มาจากไหน
มาจากไหนตัวเองชื่อเอ่อเข้มมาจากไหนแต่ไม่ใช่ของแปลกนะฮะที่ผมทำไม่ได้แปลกเพราะคนไทยส่วนใหญ่ก็เอาชื่อในวรรณคดีมาตั้งบ้าง
อื ม ครับ อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตั้งบ้างสิ่งที่ว่าชื่อมาตั้งบ้าง
ครับ
แต่ผมเห็นว่ากระบวนการเสรีไทยเป็น ประวัติศาสตร์ที่คนไทยจะต้องไม่ลืม
ครับ มาถึงวันนี้นะครับถามถามอาจารย์พิภพ เห็นปรากฏการณ์อะไรที่น่าเป็นห่วงของการ เอ่อเกิดขึ้นของแฟลชม็อบคนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็มีการสื่อสารมีการ ชุมนุมกันตามที่ต่างๆเต็มไปทุกวันยามนี้นะครับแกงเทโพกันบ้างแกงไก่กันบ้าง ก็เขาสื่อสารกันในโลกของเขา อาจารย์พิภพว่า มันจะไปสู่จุดไหน
ผมว่าตอนนี้ความตื่นตัวของเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ย มันเป็นการตื่นตัวมาจากอารมณ์และความรู้สึก
ครับ
ก่อนที่อยู่ในภาวะที่อึดอัดมา
อืม
หกเจ็ด ปี
ครับ
จากการบริหารงานของคณะทหาร
อืม
แล้วต่อมาก็มาผ่าน บริหารงานโดยพลเอกประยุทธ์ซึ่งก็เป็นหัวหน้า คณะรัฐประหาร ใช่ไหมฮะแล้วก็มาใช้รัฐธรรมนูญฉบับคุณมีชัยจนกระทั่งได้เลือกเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
และเสร็จแล้วนายกรัฐมนตรีไม่สามารถแก้ปัญหายกเว้นเรื่องเดียวโควิด อันนี้ต้องให้ต้องต้องให้เครดิตนายกรัฐมนตรี
ครับ
ถึงแม้จะไม่เป็นฝีมือท่านโดยตรงแต่ท่านก็สามารถบริหารจัดการให้พวกแพทย์ ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากแพทย์ กลุ่มแพทย์ที่ก้าวหน้ามาในหลายสิบปีแล้วของกระทรวงสาธารณสุขที่วาง การป้องกัน โรคระบาดไว้แล้วเราเคยเจอซามาเจอไข้หวัดนกมาเจออะไรมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้อันนี้ต้องให้เครดิตที่ว่านายก
ครับ
ประยุทธ์กลับไปเอาคณะหมอ มาดูแล
ที่มีทักษะอยู่แล้ว
นะ แต่เรื่องเศรษฐกิจล้มเหลว
อืม
นี่เอามือดีของคุณทักษิณมาเลย
ครับ
ก็ลบๆสุดท้ายก็ต้องออกไปต่อมาหารัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ หาแล้วหาอีกเข้าออก ก็ยังไม่ได้มาได้คนล่าสุดยังไม่รู้ว่าฝีมือจะเป็นยังไงอันนี้เป็นเป็นความล้มเหลวของท่านแล้วอีกอันถ้าเราผมพูดในนามพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ผมคิดว่านายก ประยุทธ์ไม่นึกถึงบุญคุณของมวลชน ที่ต่อสู้กับทักษิณมา
อืม
พันธมิตรที่ต่อสู้กับทักษิณและป้องกันสถาบัน
ครับ
กปปส ต่อสู้เรื่อง พระราชบัญญัติ นิรโทษกรรมข้ามคืน
ครับ
แต่ปรากฏว่าพวกเราโดนคดีกันหมดเลย
อืม
ผมคิดว่าอันนี้ผิด ลักษณะสังคมไทย เขาเรียกว่าไม่ รักษาสัจจะและไม่นึกถึงบุญคนบุญบุญคุณคน ที่ทำงานมาแต่ต้องยืนยันตรงนี้นะฮะ พันธมิตรไม่เคยคิดที่จะเคลื่อนไหวเพื่อให้มีการรัฐประหาร
อืม
ครับเราก็ถูกจับตอนนี้ผมเป็นเป็นเป็นคดีร่วมกับกปปสด้วยเพราะไปขึ้นเวทีคปท
ครับ
วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่จะศาลจะตัดสิน
อ๋อ
พิพากษาครั้งแรก
ครับ
ตอนที่ไปชุมนุมที่ทำเนียบก็ตัดติดคุกไปแล้วแปดเดือน
อืม
แต่ตรงกับราชาภิเษกก็เลยลดเหลือสามเดือน
อืม
อันนี้ก็อยากจะบอกว่าคุณประยุทธ์ไม่ได้เคยคิดถึง อะไรล่ะการต่อสู้ของประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเจอแล้ว การต่อสู้ของประชาชนมายันกับตัวแล้ว
อืม
นะฮะแล้วตัวที่เป็นปัญหาที่สุดนอกจาก การบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์แล้วก็คือรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ
พูด
ของคุณมีชัย
ครับพูดถึง วันนี้ก็ทำให้นึกถึง ลุงจำลองนะครับทราบว่าวันเวลาเปลี่ยนไป การที่ท่านต้องไปอยู่ในสถานที่แคบๆนะครับอาหารอาจจะพร่องไปบ้าง สุขภาพท่านทรุดโทรมเร็วมากนะครับทรุดโทรมไวมาก
คือตอนนั้นเนี่ยผมพูดเกิดว่า เอ๊ะทหารไม่ควรจะทิ้ง ลุงจำลอง
อืม
เอาละทิ้งพวกผมได้เพราะผมไม่ได้มีเลือดเนื้อเชื้อไขทหารแต่ลุงจำลองซึ่งทำดีมาตลอด
อืม
สู้เพื่อประเทศชาติมาตลอดเป็นทหารอาสาสมัครไปป้องกันประเทศชาติอยู่นอกประเทศ
อืม ครับ
ทำไม จึงไม่ รอลงอาญา
อืม
อันนี้ที่ผมผมรู้สึกไม่ดีกับทหารมาก
ครับ
เขาลืมไปเลยนะ ก็ทหารรุ่นลุงจำลองที่ทำความดีแล้วก็อยู่กับพลเอกเปรมมา
อืม
อันนี้สิผมคิดว่านี่เป็นข้อที่สองที่ผมคิดว่าเป็นจุดอ่อนของทหาร
อืม ครับ
มันเข้าทำนองเขาเรียกว่าเสร็จศึกอะไรล่ะ ฆ่า
เสร็จนา
เออเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล
อืม
เพราะนั้นกรณีลุงจำลองที่คุณหมีเอ่ยขึ้นมาเนี่ยอยู่ในคุกลำบากมากเพราะอายุมากแต่ท่านไม่เคยบ่นเลยนะและไม่เคยขออภิสิทธิ์อันนี้ผมต้องพูดยืนยันเพราะผมนอนใกล้กับท่านแล้วจะตื่นเช้ามาวิ่งกับท่าน
ครับ
ทุกเช้า
จำจำได้ครับจำได้ว่า ท่านนอนกับพื้นอยู่หลายวันและวันหนึ่งก็ได้เจอกันในศาลอีกครั้งหนึ่ง ขาท่านไม่สามารถที่จะมีกำลัง ผมถามว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแพทย์พื้นบ้านบอกว่าเป็นความเย็นเป็นความเย็นที่มันถ่ายมาสู่ไขสันหลัง และทำให้ระบบมันรวนทำให้โรงพยาบาลของราชทัณฑ์ก็ต้องเอาไปไว้ที่โรงพยาบาลในที่สุด
คืออย่างนี้ฮะ ในคุกเนี่ยมีที่นอนแค่สามผืน
อื
ผืนหนึ่งเนี่ยว่าไปแล้วเราต้องเอามาทำเป็นหมอน
นอนพื้นนะ
นะคนคุกเก่งมากในการพับผ้าห่มเป็นหมอน
เอาเป็นหมอน
อีกผืนหนึ่งอาจจะต้องเอามาห่ม
อืม
งั้นว่าไปแล้วจะเหลือผืนเดียว
เอาไว้ปูนอน
นอกจากคนมี อภิสิทธิ์ช่วยเรียกหาผ้าห่มเพิ่มขึ้น
อืม
อย่างผมเนี่ยได้ถึง หกเจ็ดผืนแต่ลุงจำลองไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย
อากาศเย็นในเดือนพฤศจิกาธันวานะครับความหนาวในเรือนจำเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นเราอยู่ช่วงฤดูร้อนฮะ
อ๋อ
คือกุมภา
ครับ
นะก็มีฝนรั่วบ้างนิดหน่อย
อืม
อยู่จนถึง เมษาพฤษภาออกวันที่สิบพฤษภาแต่ว่าไปทำไมมีในเรือนจำไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
ครับ ไม่ร้อน
<laughs> คนก็ยังแปลกใจ
เพราะว่าอากาศมันถูกปิด
เวลาไปเยี่ยมพวกผมเนี่ยก็บอกว่าทำไม ดูอาจารย์พิภพไม่ร้อนเลยเขาทุกคนบ่นว่าร้อนหมดไม่ค่อยร้อน
อืม
นะแต่เอาอย่างนี้กันเราเราเรื่องอากาศเนี่ยถ้าหน้าหนาวเนี่ย มีชุดหนึ่งที่ติดหน้าหนาวมาเล่าให้ผมฟังใช่
อืม
มันเย็นจะเยือก
อ๋อ
อ่าเย็นจะเยือกเลยแต่ใน
ครับ
ห้องขังที่เรือนจำถึงแม้จะเป็นหน้าร้อนแต่ก็ร้อน
ครับ
จนเราต้องขอขอพี่น้องพันธมิตรบริจาคพัดลม
อืม
ไปเพิ่มอีกสี่ตัว
ครับ
ผมเลยย้ายที่นอนที่เคยนอนติดกับลุงจำลองมานอนข้างนอกให้ตรงกับพัดลมแต่ลุงจำลองไม่นอนเหตุที่ลุงจำลองต้องไปโรงพยาบาลก็ที่คุณหมีบอกว่าแรงไม่มี
แรงไม่มี
แรงหมด แล้วเราจึงขอให้ท่านไปโรงพยาบาลตั้งแต่ต้นเพราะท่านสามวันแรกท่านถ่ายไม่ออก
โอ
อ่าต้องสวนพูดท่านก็ไม่ไป
้ ไม่มีกำลังเขาเรียกกำลังของสังขาร
ไม่ไปจนกระทั่งวันหนึ่งที่ท่านเดินแทบไม่ไหว จึงได้ยอมไป
อื
อ่าไปโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะฮะอยู่ติดกับเรือนจำเนี่ยตึกห้าชั้น
ม
นะก็ก็ไปพักที่นั่นจนกระทั่งวันออก ครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความ อดทนของลุงจำลองมาก แล้วก็ต้องใช้ส้วม ในห้องเนี่ยจะมีส้วมอยู่สักสองห้อง
อืม
ในห้องขังห้องขังห้องหนึ่งก็ มีคนประมาณสักสามสิบคนเราก็นอนห่างกันสักคืบหนึ่งอะพูดง่ายๆครับ
อืม นอนข้างหน้าส้วมเลย อืม
แล้วพอเราเราได้พัดลมมาพัดลมในเรือนจำมีเยอะจริงแต่ว่ามันเริ่มหมดสภาพหมุนอ่อนๆ พอได้พัดลมมาเราก็ดีขึ้นพวกผมสมเกียรติสมศักดิ์
ตั้ง
<laughs> สุริยะใสก็เลยขอมานอนข้างนอกนอนข้างนอกนี่เป็นทางยาวนะประมาณ
ตั้งใจ ครับ
หกสิบเจ็ดสิบ คน
ตั้งใจจะให้วิเคราะห์สถานการณ์นะครับก็เราไปคุยถึงชีวิตที่ผ่านพ้นที่ผ่านพบมา ถามถามก่อนปิดเบรกแรกถามก่อน
เอากลับมาเลย
อาจารย์พิภพเห็น เห็นสภาวะการตรงนี้เนี่ยการชุมนุมของคนรุ่นใหม่ที่ชูกันสามนิ้วเนี่ยมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน
คืออย่างนี้เมื่อกี้ผมเริ่มต้นบอกว่าเกิดจากอารมณ์ความรู้สึก
ครับ
จากความเป็นจริง ของการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์ ที่ล้มเหลว
ครับ
ที่ผมบอกว่าไม่ล้มเหลวเรื่องเดียวคือโควิด
ครับ
จากความเป็นจริงของรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ
หรือเป็นไปได้สภาวะการโลกทางเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยให้การเวลาของท่าน
ก็อาจจะอาจจะอาจจะแก้ตัวอย่างนั้นได้
อืม
ก็แก้ตัวอย่างนั้นได้เพราะฉะนั้นเมื่อเจอเจอสองตัวนี้มันเกิดอารมณ์ความรู้สึกสองโดยเฉพาะนักเรียนคนอาจจะลืมไปแล้วว่าอารมณ์ความรู้สึกของในโรงเรียน ที่ครูใช้อำนาจมากเนี่ยมันยาวนานมาตั้งแต่สมัยสิบสี่ตุลาสองห้าหนึ่งหกนะ
อ๋อ อ๋อ
พวกผมตอนนั้นเป็นคนหนุ่มรุ่นนั้นเนี่ย
ก็ยังรู้สึก
มาสู้เรื่องนี้
อ๋ออ๋อ
เรื่องโรงเรียนตอนนั้นผมทำหนังสือปายสารผมถึงพาดหัวว่าเผาแบบเรียนถ้าไปสมัยนี้จะตกใจเลย
โอ
ล้ม้ระบบโรงเรียนเพราะอะไรเพราะเป็นการใช้อำนาจนิยมครูเป็นใหญ่
อืมอืม
แล้วก็เรียนโดยท่องจำจากตำราที่กระทรวงศึกษากำหนดเพราะฉะนั้นความรู้สึกนี่เป็นความรู้สึก ความรู้สึกมาผสมกับ สิ่งที่เผชิญหน้า
ในยุคสมัยเขา
ในยุคมาจนถึงยุคนี้แล้วนักศึกษาคนหนุ่มสาวก็เผชิญกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าจะวิเคราะห์ม็อบก็คือว่ามันเป็นอารมณ์ความรู้สึก
อืม อืม
ผสมกับปรากฏการณ์ที่เขาได้สัมผัส
ครับ
นะฮะ
เขาเกิดมาในระบบของโรงเรียน
ครับ
ที่ไม่มีการปฏิรูปมันก็เลยก่อตัวอยู่ในจิตใจความรู้สึกอืมอืม
จะ นะพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยเห็นว่าสิ่งที่เขาร้องเรียนเนี่ย
อืม
ก็มาดึงมาจากอารมณ์ความรู้สึกผสมกับปรากฏการณ์
ครับ
เริ่มต้นบอกว่าอย่ารังแกฉันนะข้อหนึ่ง
อืม
ในสามข้อ
อืมอืม
ใช้คำว่าอย่าคุกคาม ข้อสองบอก นายก ตู่ต้องลาออก
อืม
เพราะพุ่งเป้าไปที่นายกรัฐมนตรี
อ่า
ข้อสามก็คือจะต้องเขียนรัฐธรรมนูญใหม่
ครับ
เขียนรัฐธรรมนูญใหม่นี่ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะมันมาตั้งแต่สมัยผมเป็นหนุ่มแล้ว อะไรๆก็ต้องเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แต่สุดท้าย รัฐธรรมนูญใหม่ มันไม่ได้แก้ปัญหา
อืม
คำว่าแก้ปัญหาคือไม่ได้ทำให้เกิดการปฏิรูป
ครับ
และไม่สามารถป้องกันไม่ให้ทหารมาทำรัฐประหารอีกอันที่สามไม่สามารถคัดคนดีเข้ามาอยู่ในการเมืองได้
ครับ
รัฐธรรมนูญทุกฉบับเลยนะฮะ
ครับ
ไม่สามารถ จึงได้ล้มเหลวมาตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเลยมีความคิดว่าถ้าจะก้าวไปให้พ้นประวัติศาสตร์เดิม ที่เรียกร้องให้เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เราควรจะเพิ่มเติมได้ว่าถ้าตกลงรัฐบาลจะแก้ปัญหาแฟลชม็อบเที่ยวนี้ โดยการให้สภา รับร่างรัฐธรรมนูญที่มีการเสนอกันห้าหกฉบับเนี่ย
ครับ
มาพิจารณาเพื่อจะร่างรัฐธรรมนูญแบบไหน
ครับ
ซึ่งยังมีสองแบบ คือทีละมาตราแรก ในสภาสองเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยให้มีสสรนะนี่สองประเด็นนี้
ครับ
ผมก็เลยเสนอว่าเราเล่นกับรัฐธรรมนูญมาหลายฉบับ มันไม่เกิดอะไรดีขึ้นและวันนี้เนี่ยทำไปพร้อมๆกันได้ไหม
ก็ อืม
ก็คือเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขณะกันเดียวก็มีคณะกรรมการยกร่างกฎหมายปฏิรูป แต่ละคณะที่เราเห็นปัญหาอะไรล่ะ
เดินคู่กันไป
เดินคู่กันไปเลยเพราะแล้วให้ทำงานคู่กันไปพอ มีการประกาศรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กฎหมายในการปฏิรูปก็ถูกประกาศพร้อมกัน
ครับ
อ่ะแต่อย่าทำล้มเหลวที่ประยุทธ์ทำล้มเหลวซึ่งผมจะเติมคืนนี้ก็คือการปฏิรูปตำรวจกับการปฏิรูปการศึกษา
ครับ
ซึ่ง คุณมีชัยได้เขียนไว้แต่คุณประยุทธ์ทำล้มเหลวไม่ก่อให้เกิดการปฏิรูปการศึกษา
ครับ
และไม่ก่อให้เกิดการปฏิรูปตำรวจ ตำรวจก็ป้องกันตัวเองเต็มที่ไม่ให้เกิดการปฏิรูป
สองเรื่องนี้ทำก่อนได้เลย
ทำไปแล้วแต่ล้มเหลวล้มเหลวตรงไปตั้งกรรมการผิด
ทำไปเลย อืม
กรรมการปฏิรูป เพราะฉะนั้นบทเรียนอันเนี้ยทำไมคุณมีชัยเอาสองเรื่องมา ไว้ในรัฐธรรมนูญแต่ไปแปะให้รัฐบาลเป็นคนดำเนินการ ตามรัฐธรรมนูญ ก็เกิดการล้มเหลวเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำอย่างนี้ได้ไหมอ่ะอย่าไปแปะ การปฏิรูปไว้กับรัฐบาลที่มาจากหลังรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถ้าเกิดร่างสำเร็จนะ
ครับ
มันจะล้มเหลว ทำไปคู่กันเลย
ครับ
คุณหมีจำได้ไหมตอนคุณมารุตบุญนาคมีปัญหาที่ในสภาคุณมารุตเป็นประธาน
ครับ
ใช่ไหมฮะมีการชุมนุมอยู่ที่หน้าสภาดันไอ้ประตูตรงนั้นน่ะใช่ไหมมีคุณฉลาดวรชัดมีครูประทีปอึ้งทรงธรรมใช่ไหม
ท่านประธานมารุต อ่าจำได้
จำได้ใช่ไหมมีคอรปคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย คุณมารุตเห็นว่าจะแก้ปัญหาไม่ได้นี่แก้ปัญหาโดยสภานะซึ่งวันนี้คุณชวนก็ทำ
ครับ อืม
บอกให้เปิดสภา
อืม
คุณมารุตก็เลยประกาศว่าแต่งตั้งหมอประเวศวสี
อืม
ให้มาแก้ปัญหานี้
ครับ
หมอประเวศก็ ผมถามอาจารย์เวศว่าอาจารย์ไม่รู้ตัวเลยแล้วทำไมรับล่ะที่รับเพราะว่ากลัวเกิดความรุนแรง แล้วแต่อาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์ไม่มาร่างรัฐธรรมนูญอาจารย์ตั้งคณะสิบคณะ
อ๋อ อืม
นี่นี่ผมก็จะโยงให้เห็น
ครับ
ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ควรจะมีเรื่องอะไรบ้าง
ครับ โมเดลนี้สามารถนำมาใช้ได้อีกในสภาวะการแบบนี้
ฮะใช้ใช้ แบบนี้คือที่ประเด็นผมคือให้ทำไปคู่ขนานกันเลย
ครับ
มันจะได้มีการปฏิรูป ไปพร้อมกับมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วให้ทำงานร่วมกัน
อาจจะใช้ภารกิจปีเดียวทุกอย่างก็ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน
ผมคิดว่าน่าจะใช้ปีเดียวก็พออย่าไปเยอะๆเลย
ครับ
เยอะๆพวกคนรุ่นใหม่เขาก็รอไม่ไหว
อืม
ส่วนนายกรัฐมนตรีจะลาออกหรือไม่ ผมคิดว่าจะมีการต่อรองกันเพราะดูข้อเสนอเมื่อวันจันทร์นี้ที่ไทยรัฐเอามาลงเนี่ย
อืม
ลดข้อเสนอเรื่องนายกรัฐมนตรีลาออก
ครับ
ให้มีข้อเสนอแค่สามข้อเหมือนเดิมคือหยุดดำเนินคดีกับประชาชนผู้ชุมนุมทุกกรณี
อืม
สองปล่อยแกนนำม็อบที่ถูกจับกุมและกักขังทุกคน
อืม
สามสภาต้องเปิดประชุมวิสามัญและลงมติรับหลักการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่ประชาชนกว่าหนึ่งแสนคนลงชื่อเสนอยติโดยตรง
ครับ
อ่าอันนี้คนลืมไปแล้วนะ ที่จริงการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องแฟลชม็อบ เท่านั้นมีการเข้าชื่อกันเป็นเรื่องเป็นราวตามที่รัฐธรรมนูญได้ออกแบบไว้
ครับ
ว่าถ้าประชาชนเข้าชื่อกันกี่หมื่นคนก็สามารถให้ร่างกฎหมายใหม่ได้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเบรกหน้านะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับเราอยากจะถามอาจารย์พิภพเหมือนกันนะครับว่ามีบทความชิ้นหนึ่งนะครับเขียนเอาไว้ว่าเมื่อสหรัฐและยุโรปแทงข้างหลังรัฐบาลและสถาบันกษัตริย์ไทย เราได้เห็นการเคลื่อนไหวนะครับที่จะเลยธงไปไกลจนสร้างความปวดร้าวต่อ ผู้อาวุโสนะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่กัน มันจะไปกันยังไงต่อนะครับเดี๋ยวมาฟังบทวิเคราะห์จากอาจารย์พิภพครับพักสักครู่ครับ